สวัสดีครับจันจานนะครับ มาเดี๋ยวเราต่อกันเนาะคราวนี้เดี๋ยวจันจะสร้างจุดอีกสักสองจุดนะครับอ่ะเบื้องต้นเดี๋ยวจันก๊อปจุดนี้เนาะอ่า copy นะครับกด Ctrl C เลยนะแล้วก็กด Ctrl V นะครับมันจะสร้างจุดขึ้นมาจุดหนึ่งอ่าสมมติจุดนี้จันแก้เป็นอ่า พี ศูนย์ โอเค จุดนี้จุดหกใช่ไหมอ่าจัน copy Ctrl C Ctrl V นะครับอาจารย์แก้จุดนี้เป็น พี เจ็ด โอเค คราวนี้ทั้งจุดทุกจุดเนี่ยมันจะวิ่งกันแบบราบๆอย่างนี้เนาะอ่าดังนั้นเดี๋ยวอาจารย์จะยกจุดนี้ขึ้นมานะครับ เราก็เลือก modify แล้วก็ set position สมมติว่าเราจะยกตรงนี้ขึ้นมาสักห้าสิบนะครับ เห็นไหมมันก็จะลงล่างไปนะ อันนี้เราต้องดูแกนดีๆนะ ดังนั้นสมมติจะยกลบห้าสิบนะครับ มันก็จะลอยขึ้นมาอย่างนี้แหละห้าสิบกด apply ปัง ไปที่จุดสองอ่าใส่ลบห้าสิบ apply อ่าไปที่จุดสามลบห้าสิบ apply อ่าไปที่จุดสี่ลบห้าสิบ apply สุดท้ายไปที่จุดหกนะครับอ่าใส่ลบห้าสิบ apply นั้นตอนนี้วงการวาดเนี่ยมันจะวาดโดยที่สูงเหนือชิ้นงานประมาณห้าสิบเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค พอเราแก้ทุกอย่างเสร็จปุ๊บเรามาเช็คผ่าน อย่างเช่น สมมติจันเช็คผ่านเนาะจันให้มัน move มาที่ตำแหน่งศูนย์ก่อน หลังจากนั้น move มาที่ตำแหน่งหนึ่งแล้วก็คลิกตรงที่ P โทษที คลิกตรง พี ศูนย์ เนาะ แล้วก็ลากลงมาวางตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ yes ไป มันก็จะมา พี ศูนย์ ละอ่ามาที่หนึ่งมาที่ศูนย์อ่าแล้ววนกลับไปที่หนึ่งลากไป สร้างผ่านนี่วนกลับไปที่หนึ่งวิ่งไปที่สองวิ่งไปที่เดี๋ยวกันนะขอโอเค วิ่งไปที่สองวิ่งไปที่สามวิ่งไปที่สี่วิ่งไปที่หกนะครับ ลงมาเจ็ดอ่าแล้วก็วิ่งกลับไปหกอ่าคราวนี้ก็วิ่งย้อนนะครับอ่ากลับมาที่สี่เอาละห้ากูไปไหนวะเนี่ย <laughs> เออไม่เป็นไร ช่างกันนะ ตลกเดี๋ยวนะทำอะไรของกูเนี่ยสองอ่ะหนึ่งนะครับ ก็จะวนกลับมาเป็นลูปเนาะสมมติว่าเราทำอย่างนี้ได้ละคราวนี้เราจะ set zone นะครับ ให้มันวิ่ง side โค้งหน่อย แล้วก็ shift แล้วก็เลือกทั้งหมดเนาะแล้วก็เลือกโซนนะครับอ่าอย่างเช่นจันจะใส่เป็นโซนร้อยไว้ให้หมดเลยอ่าแล้วก็จุดที่มันจี้ลงไปตัวนี้เราต้องเป็นไฟล์นะครับอ่าแล้วก็ set zone ให้เป็นไฟล์ มีจุดไหนอีก อ่า จุดนี้เนาะเราก็ set zone ให้เป็น ไฟล์อ่ะทีนี้ก็ตั้ง speed นะครับ สมมติว่าเราจะเอาวิ่ง speed เดียวเลย ง่ายๆ เอาให้ดูทันๆแล้วกัน หนึ่งพัน ใช่ไหม สมมติว่าตั้ง speed สัก สี่ร้อย ดู อันนี้ไปเล่นเองได้เลยนะครับ โอเค อ่าณตอนนี้เราไม่ได้จำลองการหยิบจับนะครับ เราแค่ลอง move ตัวชุด robot เฉยๆ อ่าพอทำเสร็จปุ๊บนะ อย่าลืมคลิกขวาแล้วก็เซตตรงนี้เป็น entry นะครับ อ่าอย่างที่ สอง ก็คืออย่าลืม sync ไปที่ rapid เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่ run นะครับ อ่าอย่างที่ สาม ก็คือลองมาเซตตัว simulation setup ซะหน่อยว่าจะ run เป็นแบบ single หรือว่า continue นะครับ อย่างเช่นตรงนี้เดี๋ยวจะลอง run เป็น continue ไปเลยละกัน โอเค แล้วเราก็ลอง run ดูครับ ลองเล่นดูปั๊บ ก็ลอง run ดู เนี่ยครับ แขนกลก็จะวิ่งของมันอย่างนี้เนาะ โอเค ถ้าเราไม่พอใจตำแหน่งของแขนเราก็ดัดมุมมันครับ เอาไปตามตำแหน่งที่ต้องการแล้วก็สอนมัน ถ้าเกิดเราต้องการจะได้ผ่านการเคลื่อนที่ที่มันแบบสวยๆ อันเนี้ยเราก็อาจจะต้องไปเขียน point มาในตัวแบบซะหน่อยนะครับ ว่า position ของมันจะวิ่งยังไง แล้วก็มา set position ได้เลยนะครับ เนี่ยเนาะอารมณ์ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่าส่วนที่เหลือก็ไปลองเล่นเอง ใครจะไปดีไซน์เป็นจับ grip หรือว่าจะดีไซน์เป็นแบบจุ๊บแบบ vacuum อะไรเงี้ยก็ลองไปทำดูเนาะวิธีการสร้าง tool วิธีอะไรก็ทำคลิปเก็บเอาไว้ให้หมดแล้วนะครับ โอเค ลองไปเล่นดูแล้วกัน อันนี้คือ robot แบบ SCARA นะครับ เสร็จแล้วอย่าลืม save ด้วย อ่า stop แล้วก็ save นะครับ โอเค คลิปนี้ประมาณนี้ครับ ไปแล้วครับ